คือจะบอกว่าอากาศก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะคะ ตอนแรกคิดว่า พอตกบ่ายแล้วอากาศจะดีขึ้น ตอนนี้ก็ บ่าย 3 โมงเย็นแล้ว คือแบบ ไม่ดีขึ้นเลยอะ แย่กว่าเดิมด้วยซ้ำ ตอนนี้ก็จะมาทำ อาหาร จะทำ ยำวุ้นเส้น ใส่กุ้ง ทานกับ ผักกาดหอม วุ้นเส้นค่ะ ผมก็จะเอาวุ้นเส้น ใส่ อุ้ย แล้วก็ ใส่น้ำเดือดลงไป จริงๆแล้วไม่ได้เป็นคนทำอาหารเก่งเก่งอะไรเลยนะ ทำ กันตายพอ แบบพอทานได้ไปอย่างนั้นเอง เสร็จแล้วค่ะ อาหารจะบอกว่าอะไรดีอะ อาหาร กลางวัน ปนกับอาหารเย็น ดีหรือเปล่า อาหารกลางวันปนกับอาหารเย็น อุ๊ลืมหยิบช้อนส้อม เดี๋ยวก่อน จะต้องลองชิมว่าอร่อยหรือเปล่า เพราะทำไม่ได้ชิม โอเคเลยค่ะ แปลกมากเลยนะ เวลาเราทำกับข้าวนะ แล้วถ้าเราตั้งใจมากๆ แบบว่า เราต้องโห ชิมแล้วชิมอีกอะไรเนี่ย มันจะออกมาไม่ได้เรื่องอะแต่พอเราใส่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 อะไรลงไป ไม่ได้สนใจมาก มันก็ออกมาโอเคเนาะ ปกติแล้วอะเป็นคนที่แบบว่า ถ้าหากว่า ทานอาหารเนี่ย จะชอบคุยกับเพื่อน บางทีก็จะโทร Messenger ค่ะ คุยกับเพื่อน บางทีก็จะเป็นลูกพี่ลูกน้องที่อยู่ที่กรุงเทพ อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็เป็นเวลา5โมงเย็นแล้วนะคะ เริ่มจะมืด นกก็ยังมากินอาหารกันอยู่เลยนะเนี่ย คือวันนี้อากาศไม่ดีขึ้นเลยอะ มีบางช่วงคือแบบฝนตกแรงมาก ลมก็แรง นกนี่ก็คือขยันเนาะ ถ้าไม่ขยันก็อาจจะอดตายเหมือนก็เหมือนคนเนาะ เข้าใจว่าสนูปี้ก็คงจะหิวอีกแล้ว เพราะว่าเป็นเวลา5โมงเย็น หิวหรือว่าอยากออกไปข้างนอกเนี่ย ออกไปข้างนอกก็แบบว่า อากาศไม่ดีอะ <laughs> คือว่าจะต้องเลีย จนจานเนี่ยสะอาดเลยนะ แล้วดูสิ คือว่า ข้างนอกมันแฉะมากซะจนกระทั่งเวลาเขาออกไปข้างนอกเวลาเขาเข้ามาก็ย่ำเป็นรอยเท้า เห็นเป็นรอยเท้าเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนผ้าปูพื้นไปเมื่อเช้านี่เอง แล้วอีกแล้ว วันนี้ Snoopy ก็ต้องใช้สนามหลังบ้านนะคะ เพราะว่ามัน ทั้งแฉะ ทั้ง แฉะ ทั้งชื้น ทั้งเปียก ทั้งลมก็แรง นี่ก็จะให้ดูว่ามีเห็ดมาขึ้นบนสนามเต็มเลย แล้วมันก็เน่าๆ เจขึ้นเกลื่อนเลย มันเน่าอ่ะ มันเปียกมากๆเลยอะค่ะ เนาะ อ้าว เกือบจะเข้าบ้านแล้วนะเนี่ย แล้วก็ตัดสินใจว่า อ่ะ จะต้องทำธุระซะหน่อย เดี๋ยว ต้องให้ความเป็นส่วนตัวเนาะ หนาวอ่ะ เข้าบ้านดีกว่า ลมก็แรงแรง เฮ้ย นี่คืออุณหภูมินะคะ มันไม่หนาวอ่ะ มันเป็นเลขคู่ แต่ลมมันแรงอะค่ะ ลมมันเย็นอะ นี่ก็คือ 5:30แล้วนะคะ เย็นย่ำแล้วอ่ะ พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว ก็คือลำแสงสุดท้าย แต่นกยังมาจิกกินถั่วกันอยู่เลย คือว่า ถ้าหากว่าเป็น office worker ถ้าหากว่าทำงานออฟฟิศก็คือ เนี่ยจะเลยต้องทำ overtime แล้วนะ แต่พอดีว่ามันยังไม่มืดซะทีเดียวเนาะ แล้ววันนี้คงจะหาอะไรกินไม่ค่อยได้อะ เลยมีความรู้สึกว่า เอ้ย ฉันต้อง กินให้ถึงที่สุด <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะกลับรังกันเมื่อไหร่ตอนไหน แต่ก็คงจะอีกไม่นานแล้วอะค่ะ มันจะมืดแล้วอะ มีผึ้งมานอนตายอยู่บนขอบหน้าต่างหนึ่งตัว ไม่ทราบมาจากไหน ไม่ทราบว่าตายหรือเปล่า คงตายอะ โถโถโถ เข้ามาได้ยังไงก็ไม่ทราบอะค่ะ หรือว่าตอนเราเปิดหน้าต่างไว้แป๊บหนึ่งมันมาก็ไม่รู้อะเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงเย็นแล้วนะคะ ทีนี้ จากในกล้องเนี่ย มันดูเหมือนสว่างกว่าความเป็นจริงอะจริงๆแล้วมันมืดกว่านี้นะ แล้วนกก็กลับบ้านไปแล้วด้วยดูสิ แต่ที่แปลกใจมากก็คือ อะไรอะ ไฟพลังงานแสงอาทิตย์ของเราเนี่ย มันขนาดว่าวันนี้ไม่มีแดดเลยนะ แต่มันก็ยังอุตส่าห์สว่างขึ้นมาได้นะเนี่ย คือแบบ งงมากเลยอ่ะ จริงๆแล้วคิดว่าอุ๊ยวันนี้มันคงไม่มีแสงแน่เลย เพราะว่า มันไม่มีแดดเลยอะ แต่มันก็ยังดีนะคะเนี่ย